ตอนแรกฉันมาอ่านงงจัด ไอ้แต้มเนี้ยมันหมดแล้วทำไงดี หมดแล้วทำไงดีทุกคน ซัพพอร์ตอย่างรวดเร็วคืออะไรวะ ซัปพอร์ทตั้งรับคืออะไรวะ ซัปพอร์ตจู่โจมคืออะไรวะ โอ้อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ตำรา Zzz บทที่ หนึ่ง Basic Combat ขอเริ่มจากการอธิบายเบื้องต้นก่อนในเรื่องของการจัดทีมไปลง สาม ตัวนู่นนี่นั่นอะไรยังไง ในเกมนี้จะมีทั้งหมด ห้า ตำแหน่ง stun ก็คือตัวที่จะทำหน้าที่ stun ก็ตรงตัวเนาะ โจมตีรุนแรงก็คือทำ damage ซัพพอร์ตก็จะเน้นเรื่องการส่ง buff นู่นนี่นั่น ป้องกันก็คือจะเน้นเรื่องการตั้งรับที่สกิลมันจะเกี่ยวข้องกับการตั้งรับ แล้วก็ธาตุผิดปกติครบและ ห้า อย่าง เอาแบบสั้นๆเลยนะ คลิปนี้จะไม่ได้เน้นเรื่องการอธิบาย แต่มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการ combat เนาะ เพราะฉะนั้นขอรวบยอดเลยละกัน ตัวทำ damage โจมตีรุนแรงเนี่ยกับธาตุผิดปกติเนี่ยนับว่าเป็นตัว ดี พี เอส ละกัน คือตัวทำ damage เป็นหลัก ตัวที่เป็น stun กับตัวที่เป็นป้องกันรวบไปเลยเป็นตัว stun เพราะว่าตัวพวกนี้จะทำค่า des ได้สูง ค่า des คืออะไร เดี๋ยวจะอธิบายอีกที support ก็คือตัวที่จะเน้นในเรื่องการ buff แล้วก็การเรียกเพื่อนมาใช้ท่าโจมตีรวดเร็วอะไรพวกนี้ก็คือคร่าวๆครบแล้ว แยกเป็นอย่างนี้ละกัน นี่คือ basic comp ซึ่งจริงๆมันไม่มีตายตัว มันสามารถจะสับเปลี่ยนจะเล่นจะไปจัดนู่นนี่นั่นยังไงก็ได้ แต่อย่างน้อยที่สุด ถ้าไม่มี stun มันจะเล่นยากขึ้นค่อนข้างเยอะครับ อย่างน้อยๆคนมี stun เนาะ ถ้าเราจะสู้มอนเลเวลสูงอะในการจัด comp คือจริงๆอะมันมี comp ที่ดีที่สุดอยู่ก็คือธาตุเดียวกันหรือว่าฝ่ายเดียวกันอ่ะฝ่ายเดียวกันคืออะไร กรณีแบบนี้คืออยู่ฝ่ายเดียวกันอ่าฝ่ายเดียวกันมันจะมี buff พิเศษให้ ฝ่ายเดียวกันถ้าใครยังไม่ได้ปลดล็อกมันจะดูไม่ได้นะมันจะขึ้น empty หรืออะไรแบบนี้มันยังไม่ได้เปิด อันนี้ search เอาก็ได้เนาะว่าอยู่ฝ่ายเดียวกันหรือเปล่าอ่ะประมาณนั้น ส่วนธาตุเดียวกันเราดูข้างหลังเราก็เห็นแล้วว่ามันมันคือธาตุเดียวกัน ทีนี้ไอ้ธาตุเดียวกันฝ่ายเดียวกันมันช่วยอะไร ตัวละครทุกตัวเนี่ยจุดเด่นมันจะอยู่ที่ passive passive ก็คือเรามาหน้าสกิลเนาะไออันขวามือสุดเนี่ยเราคลิกเข้าไป อันนี้คือ passive ตัวละครจะเก่งไม่เก่ง ตัวละครจะเล่นยังไง มันดูที่ passive แล้ว passive ทุกตัวมันจะมีความสามารถเพิ่มเติมคือ เมื่อมีตัวละครธาตุเดียวกัน หรืออยู่ฝ่ายเดียวกันจะ something เนาะเอ่อทุกตัวมันจะเป็นอย่างเงี้ยวิธีการเล่นแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีการกดที่แตกต่างกัน ถ้าเกิดว่าใครที่เข้ามาแล้วกดโจมตีปกติรัวๆ มีสกิลแล้วใช้สกิล มันก็จะดูเหมือนว่ามันดูมันดูไม่เก่งอะวิธีการอย่างง่ายว่าจะรู้ว่าตัวนั้นมันเล่นยังไง เราคลิกเข้าไปใช่ไหมกดนี่ครับ ตรงพรสวรรค์เนี่ยพรสวรรค์ passive อะแล้วก็ฝึกฝนขัดเกลาการฝึกฝนขัดเกลาเนี่ยตัวเกมจะสอนเราว่าตัวละครตัวนั้นๆที่เรากดเนี่ยมันมี move อะไรบ้าง หรือเราจะดูเองก็ได้ถ้าเราอยู่ในห้องต่อสู้เนาะเรากดขึ้นมาปุ๊บมันจะมีตรงนี้ list คำสั่ง ซึ่ง list คำสั่งเนี่ยจะบอกเราว่าตัวละครนั้นๆมี move อะไรบ้าง อย่างเช่นเนี่ยอะน้องหลามมี move อะไรบ้าง โจมตีปกติ อันนี้ไม่มีอะไรก็คือกดโจมตีปกติ flash freeze นี่คือชาร์จมัน อันนี้ต้องไปอ่านรายละเอียดเนาะ สกิลพิเศษ อ่ะอันนี้มาแล้ว อันนี้คือ move พิเศษ ไม่ใช่ทุกตัวที่เป็นอย่างนี้ครับ กดสกิลพิเศษ แล้วกดสกิลพิเศษอีกทีหนึ่งอ่ะอันนี้คือ move พิเศษที่ไม่ใช่ทุกตัวที่มี บางตัวจะเป็นกดค้าง บางตัวจะเป็นกดแล้วทิ้งจังหวะแล้วกดอีกทีนึงหรืออะไรเงี้ย พุ่งตัว อันนี้เป็นกรณีพิเศษ น้องหลามเป็นตัวเดียวมั้งที่มีกดค้างหรือกดสองครั้งติดกัน แล้วมันจะพุ่งพิเศษอ่ะ มันจะพุ่งเร็วกว่าเดิม แต่ฉันแนะนำนะ เสียเวลาสักแบบ สองสามนาทีอ่ะไปฝึกฝนขัดเกลาอ่ะมันช่วยได้เยอะเลย คือมันทำให้รู้ว่าตัวละครนั้นๆอ่ะมี move อะไรที่ทำให้ตัวละครเก่งขึ้น ต่อมา ธาตุแบบสั้นๆ ยังไงดีวะสั้นที่สุดตำราแบบสั้นไม่มีอยู่จริง ยังไม่ต้องสนใจอะไรเยอะเนาะเอาแค่ธาตุก่อน คือพอเราตีไปเป็นธาตุเนี่ยแต่ละตัวมันก็จะมีทักษะของมันที่ตีเป็นธาตุเนาะเดี๋ยวค่อยมาอธิบายเนาะ อ่าที่ขึ้นหลังเลือดเนี่ยหลังเลือดมอนคือสถานะ ตอนนี้มันครึ่งหลอดเนาะอีกที เรียบร้อย corrupted อ่าอันนี้คือการติดสถานะ แต่ละธาตุเนี่ยจะมีจุดเด่นแตกต่างกันออกไป รวบยอดรวมๆเลยนะ Ether ติดสถานะ corruption ถ้าศัตรูโดน damage ก็จะมี damage Ether ขึ้นเรื่อยๆ อ่ะเดี๋ยวลองดู เนี่ยที่ขึ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เนี่ยคือติดธาตุอีเทอร์เนาะซึ่งอีเทอร์เนี่ยจะติดทุกๆ ศูนย์จุดห้า วินาที ถ้าเราทำ damage เร็วมากๆอะ damage ที่มันรัวมากๆ มันจะติดแค่ ศูนย์จุดห้า วินาทีต่อหนึ่งครั้งเท่านั้น ซึ่งสถานะเนี่ยจะอยู่ สิบ วิเนาะเอามาไฟฟ้าแล้วกัน ช็อคเนี่ยจะต่างกับอีเทอร์ตรงที่ช็อคมันจะติด cooldown เนี่ยหนึ่งวิ นั่นเท่ากับว่าเวลาทำ damage รัวๆเนี่ยช็อคจะ หนึ่ง วิเด้งทีนึง สถานะอยู่ สิบ วิเท่ากันครับ ทุกสถานะนะ ต่อมาเป็นกายภาพ กายภาพเนี่ยถ้าตีจนเต็มหลอดปุ๊บ พอแปะท่ากายภาพปุ๊บศัตรูจะติด Assault จริงๆมันคือติด Flinch อีกทีนึงเต็มหลอดใช่ไหมปั๊บติด Assault ปุ๊บ แล้วก็ติด flinch เนี่ยเราจะเห็นที่ตัวมันมีมีเหลืองๆเคลือบๆอย่างเงี้ยก็คือติดสถานะอยู่อ่าในระหว่างนี้จะโดนสร้าง daze เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าถ้ามันไอเหลืองๆที่ครอบหายไปก็คือสถานะหมดเป็นที่เรียบร้อยละอ่ะไฟก่อน burn น่าจะมีอะไรน้อยสุดแล้วเนี่ยเนี่ยติด burn แล้วก็เผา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 เลือดก็ลดเรื่อยๆจะเด้งเรื่อยๆทุกๆ ศูนย์จุดห้า วินาที ยี่สิบ ครั้งเพราะว่าสถานะอยู่ สิบ วิ burn แค่แค่เป็นทำ damage เฉยๆไม่มีอะไรเลย ต่อมาน้ำแข็ง คือน้ำแข็งเนี่ยมันจะแตกต่างจากสามธาตุ อ่าโอเค ขั้นที่หนึ่งคือติด frost ก็จะติดแช่แข็งแบบนี้ ขั้นที่สองคือ shatter ที่มันขึ้นเมื่อกี้คือน้ำแข็งแตก แล้วก็ขั้นสุดท้ายเนี่ยที่ตัวมันเป็นอย่างเงี้ย อันนี้จะทำให้โดน crit damage แรงขึ้น ซึ่งในสถานะทั้งหมดรวมกันเนี่ยจะเป็นเวลา สิบ วินาที ทีนี้สรุปเรื่องธาตุไฟเนี่ยจะเป็น damage over time แบบเด้งเรื่อยๆทุกๆ ศูนย์จุดห้า วิ ไฟฟ้าจะเป็น damage over time แบบว่าเราต้องทำ damage แล้วมันจะเด้งทุกๆ หนึ่ง วิ ส่วนอีเทอร์จะเป็นเราต้องทำ damage ใส่มัน แล้วมันจะเด้งเรื่อยๆทุกๆ ศูนย์จุดห้า วิ กายภาพติด Assault ทำ damage รุนแรงตอนที่มันแปะธาตุทันที แล้วก็เพิ่ม daze สิบเปอร์เซ็นต์ทำให้ศัตรูเนี่ยโดน stun ง่ายขึ้น แล้วก็สุดท้ายน้ำแข็งก็คือมีสาม stage แช่แข็ง น้ำแข็งแตก แล้วก็ติดหนาวเย็นเพิ่ม crit damage ธาตุในเกมนี้จะสามารถแปะได้ทีละธาตุเท่านั้น ถ้าเราแปะธาตุหนึ่งไปแล้ว แล้วเราแปะซ้ำอีกธาตุหนึ่ง มันจะเกิดการ disorder หรือพูดง่ายๆมันคือลบล้างธาตุ ซึ่งการลบล้างธาตุไฟ ไฟฟ้า อีเทอร์ ถ้าลบปุ๊บ มันก็จะทำ damage พอๆกับที่ธาตุมันอยู่จนจบอะถ้าเราไปลบน้ำแข็งนะ ลบน้ำแข็งจะเบาลงนิดนึง แต่ถ้าลบกายภาพ disorder แทบไม่มี damage ถ้าลบกายภาพนะ อ่ะลองลองทำ disorder ก่อนละกัน แข็งแล้ว ปั๊บ ปั๊บ เกาะแตกตามสูตร
We need to act.
ติด burn ยังเนี่ย โป๊ะ disorder หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบแปด แล้วก็เปลี่ยนเป็น burn แทน อ่ะประมาณนั้น นี่คือการ disorder หรือว่าการลบล้างสถานะ อธิบายก่อน สิ่งที่เราต้องเข้าใจก็คือในหน้านี้บอกอะไรเราบ้าง นี่คือ user interface ของการ combat อย่างแรกก็คือ อ่ะเลือดเรา หลอดข้างล่างเทาๆคืออะไร หลอดข้างล่างคือพลังงาน ให้รู้ไว้ว่าอันนี้คือหลอดพลังงาน ถ้าเราตีไป ตอนนี้หลอดพลังงานเราเต็ม แปลว่าถ้าเรากดตัว E มันจะใช้ถึงขีดนี้ เรากดไปปุ๊บ อ่ะเนี่ยใช้ไปหนึ่งข้อ ทีนี้ถ้าเราใช้แล้วมันหมดล่ะ มันกลายเป็นสีเทาแล้วตัว E ถามว่าใช้ได้ไหม ใช้ได้ครับ แต่มันจะต่างกันยังไง มันจะไปอยู่ตรงนี้ ให้อ่านเอา แต่ละตัวไม่เหมือนกัน ตอนที่มันมีพลังงานกับไม่มีพลังงาน ถ้าไม่มีจะเป็นสีขาวก็จะติดอันบน ถ้ามีพลังงานจะติดอันล่าง กลับมาเรื่อง interface ต่อ ค่าพลังงานไปแล้ว ต่อมาเป็นใต้เลือดของ monster จะเป็นหลอดเทาๆข้างล่าง ถ้าเราตีแล้วมันจะขึ้น ก็คือเราดูตัวเลขก็ได้ เราก็ตีไป ถ้าเป็นพวกตัวที่เป็นสาย stun หรือว่าสายป้องกัน สาย stun คือเราอัด damage ใส่มันได้เลย ค่า des ศัตรูเพิ่มเยอะแน่นอน แต่ถ้าเป็นสายป้องกันเนี่ย เบนอ่ะมันจะเพิ่ม des เยอะตอนที่มันใช้ skill counter attack แล้วมันสวนไป ถ้าครบร้อยปุ๊บศัตรูจะติดสถานะ stun แต่มันจะเรียกใช้โจมตีต่อเนื่องไม่ได้ มันจะมีท่าเฉพาะบางท่าที่มันจะติดโจมตีต่อเนื่อง นั่นหมายความว่าถ้าเรากดตีมันจะไม่ติดโจมตีต่อเนื่อง โจมตีต่อเนื่องคือการเรียกเพื่อนมาที่มันมีซ้ายขวาให้เลือกอะอะถ้าตีปุ๊บ ตันละ เนี่ย แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เราต้องใช้ท่าบางอย่าง อ่าเนี่ย แล้วมันก็จะเรียกเพื่อนมาช่วยได้ โจมตีต่อเนื่องสองครั้ง บางคนอาจจะงงว่าทำไมบางครั้งมันออกสองครั้ง บางครั้งมันออกครั้งเดียว อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูมอนตัวอื่น ปั๊บ ติดแล้วนะ กดปุ๊บ หมด ตัวนี้ได้ครั้งเดียว ตัวเมื่อกี้ได้สองครั้ง มันเกิดจากอะไร คือจริงๆ มันก็คือระดับของ monster นั่นเองแหละ คือ monster มันจะมีระดับของมัน ยิ่งระดับสูง การโจมตีต่อเนื่องก็จะมีจำนวนครั้งที่มากขึ้น ต่อมาจะเป็นปุ่ม dash เนาะ ปุ่ม dash ก็จะมีเนี่ย dash หลบ ถ้าเรากดรัวๆ มันก็จะมี cooldown เนาะ เนี่ยตัวเนี้ย ตัวนี้จะมี cooldown ปะถ้าเรากดครั้งที่หนึ่งยัง dash ครั้งที่สองได้เลยทันที แต่ถ้าเรากดติดกันมันจะติด cooldown หนึ่ง สองปุ๊บติด cooldown หนึ่ง สองติด cooldown อ่า อันนี้แล้วแต่ตัวเนาะ dash จะทำให้เข้าสู่สถานะหลบหลีกจู่โจมได้ อ่ะ อ๋อ ไม่ใช่หลบหลีกจู่โจมพูดผิด หลบหลีกสวนกลับ ถ้า dash แล้วตีเป็นพุ่งโจมตี ถ้าหลบแล้วตีเป็นหลบหลีกสวนกลับ อันนี้ หลบตี อันนี้คือหลบหลีกสวนกลับ อันนี้ dash ตี เป็นพุ่งโจมตี ต่อไปสลับตัว สลับตัวก็คือไอ้เหลืองๆตรงนี้เนาะ ปุ่ม space เนาะสำหรับคนที่เล่นในคอมนะ ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่โดนโจมตี เรากดสลับ มันก็จะเปลี่ยนเป็นตัวถัดไปครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเวอร์ชัน พี ซี กับใช้จอย มันจะมีคำสั่งอยู่คำสั่งหนึ่งครับ ปุ่มนี้ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ สลับตัวละครก่อนหน้า คือถ้าเท่าที่ฉันลองเล่นใน iPad อ่ะ มันมันไม่มีสลับถอยหลังอ่ะ มันมีแต่สลับไปข้างหน้า แต่ว่าอันเนี้ยมันสลับถอยหลังได้ เนี่ยสลับถอยหลังได้ บิลลี่ นิโค บิลลี่ นิโค มีประโยชน์ยังไงไอ้สลับกับหลังเนี่ย การที่เราจะใช้ไอ้ support เนี่ย ไอ้ skill การสับตัวเนี่ย มันจะมีบางตัวที่มันไม่มี support ตั้งรับ ตัวที่ไม่มีคือบิลลี่ ตัวถัดไปของเราคือบิลลี่นะ ถ้าเรากดสับตัวปุ๊บ มันจะหลบหลีก แบบนี้ อันนี้คือ support หลบหลีก ซึ่งแล้วมันแย่ยังไง ถ้าเราหลบหลีกปุ๊บ มันจะติด flash spin แล้วพอเรากดคลิกปุ๊บ มันจะกลายเป็น support จู่โจม มันจะติดท่านี้ครับ แต่ถ้าเป็นตัวที่มี support ตั้งรับ อย่างเช่นแอนบี้ มันจะเป็นอย่างนี้ support ตั้งรับแฟลชอ่ะ ที่เด็ดอยู่ตรงนี้ สะสม daze ปริมาณมาก อืม เนี่ย ขึ้นมา สี่สิบเอ็ด อ่ะ นี่ หกสิบเจ็ด อ่ะ เดี๋ยวเรากลับไปแอนบี้อีกทีป้าบ เต็ม เอ่อ เวลาเห็นแสงสีเหลืองแล้วกดมา มันควรเป็นตัวที่มี skill support ตั้งรับ อ่า ถ้าไม่งั้นมันจะไม่ติด stun แต่บางคนอาจจะใช้ประโยชน์จากการไม่ติด stun ก็นะ ก็ ก็ได้ ก็แล้วแต่ มันมีจำกัดนะ ไอการที่แบบกด spacebar กดเปลี่ยนตัวแล้วมาเนี่ยประกัน ตอนนี้เราใช้ไปหมดแล้วมันมีหกขีดใช่ไหม หลังจากนี้ถ้ามอนตีแทนที่จะเป็นสีเหลืองมันจะกลายเป็นสีแดงครับ ทำให้เราไม่สามารถใช้ไอ้ skill support มาช่วยได้ เราสามารถหลบได้ด้วยการใช้หลบหลีก หรือเราจะกดไอ้สับตัวก็ได้นะ กดได้นะ มันจะเป็นเปลี่ยนตัวมาหลบหลีก แบบนี้ เราต้องหลบครั้งต่อไปด้วยนะ ถ้าเราแบบหลบอันนี้แล้วอะเพราะมันจะไม่ขัดมอนเนี่ย แต่ถ้าเป็น support ตั้งรับมันจะขัด เนี่ย อันเนี้ยมันไม่ขัดเห็นปะซึ่งในเกมมันก็จะมีบอสหรือจะมีมอนบางตัวที่ตีเป็นสีแดง นั่นแปลว่าเราไม่สามารถจะใช้การสลับตัวมาช่วยได้ มันจะเป็นสีแดงขึ้นสีแดงให้เห็นเลย มันก็จะเป็นการหลบเอาประมาณนั้น ตอนนี้คือเรามีเกจมีทุกอย่างพร้อม แต่การโจมตีของมอนบางตัวไม่ขึ้นทั้งสีแดงสีเหลืองเลย อ่า แต่อันเนี้ย อันเนี้ยไม่ขึ้นเห็นปะเราต้องกะจังหวะในการหลบเองสำหรับมอนบางตัวจะไม่มีสัญลักษณ์ในการเตือน อันนี้ไม่มี อ่า เราต้องกะจังหวะเอง แล้วก็มีเราก็สามารถที่จะ parry ได้ ซึ่งมันก็จะมีมอนหลายตัวเหมือนกันที่เป็นแบบนี้ อืม ประมาณนี้ ถ้าโดนขัดจะเรียกใช้ support รวดเร็ว ซึ่งเนี่ยเราล้มไปเราสามารถเรียกเพื่อนมาจ่าย support รวดเร็วได้ เหตุผลที่ต้องใช้คำพูดพวกนี้ไอ้พวก support รวดเร็ว support จู่โจมหลบหลีกสวนกลับเพราะว่าอะไร ทุกคนจะได้เข้าใจเวลาไปอ่านเอง อ่าเมื่อกี้ที่บอกว่าล้มแล้วมันจะเกิดอะไรนะ support รวดเร็วมันอยู่ตรงนี้ ซัปพอร์ตอย่างรวดเร็ว เมื่อตัวละครอยู่ในสนามถูกโจมตีกระเด็น จะถูกใช้งานได้สองกรณีเท่านั้นคือหนึ่งเพื่อนโดนตีล้มแล้วมันจะขึ้น assist เมื่อกี้เราก็กดมาเป็น support รวดเร็วหรือสองเอาตัว support อะ set up แล้วมันจะเรียกตัวมา support รวดเร็วได้ ซึ่ง support รวดเร็วแล้วไงต่อ แต่ละตัวไม่เหมือนกันนะ ให้ไปอ่านเองครับ มันจะอยู่ในหมวดหมู่ของ skill support ปุ่มสุดท้ายก็คือปุ่ม ultimate เนี่ยปุ่มเนี้ยที่มันมืดอยู่ ultimate จะใช้ได้ตอนไหน ทุกคนเห็นแต้มด้านซ้ายไหมไอ้สีเขียวๆ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด point อะถ้ามันครบ สามพัน เมื่อไหร่ มันจะสามารถใช้ ultimate ได้ครับ จะครบแล้วครบแล้ว ผิวครบพอดี สามพัน สามพัน damage ปุ๊บเราจะสามารถเรียกใช้สกิล ultimate ได้ สกิลต่อเนื่องคือการที่เรา stun มอนเสร็จปุ๊บ เราโจมตีรุนแรงใส่มัน แล้วมันจะเกิดไอ้ที่เลือกซ้ายขวาขึ้น อันนั้นเรียกว่าสกิลต่อเนื่องครับ ให้มาอ่านตรงนี้ว่ามันทำอะไรได้ สกิล ultimate เมื่อ decibel rating ถึง maximum ก็คือไอ้ สามพัน แต้มที่พูดไปจะสร้างความเสียหาย ไอ้แต้มนี้ใช้ร่วมกันนะครับ สาม ตัว เพราะฉะนั้นจะใช้กับตัวไหนให้คิดดีๆ อ่าวิธีการใช้อย่างง่ายเลยก็ไม่มีอะไร stun มอนก่อน stun ทำไม stun เพื่อเอา damage คูณ การ stun มอนจะมี damage คูณ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเราก็ใช้ ulti ตอนนั้นมันก็จะแรง ถ้าแปะธาตุด้วยยิ่งดีครับ ปกติอะกด ulti ไปอะมันมันติดแปะธาตุอยู่แล้วจากตัว damage เราอะไอการใช้เอ่อ ซัพพอร์ทตั้งรับ เมื่อกี้ถ้าสังเกตมันลดสองก้อน เนี่ย การ parry การโจมตีหนักจะทำให้เราเสียไอหลอดแต้ม support สองก้อน ซึ่งมันก็ไม่ชัวร์เนาะ มันก็แล้วแต่ว่าการโจมตีของมันเป็นยังไง แต่เหลือหนึ่งก้อนก็ใช้ได้ครับ เหลือหนึ่งก้อนก็ใช้ได้เนี่ย แต่มันก็คือข้อมูลทำให้รู้ว่าแต่ละครั้งที่เรากดมันไม่ใช่ทุกครั้งนะที่จะลบหนึ่ง บางครั้งมันลบสอง ทีนี้ไอ้แต้มเนี้ยมันหมดแล้วทำไงดี หมดแล้วทำไงดีทุกคน ฉันก็ดูข้อมูลมาเยอะพอสมควร แต่จริงๆแล้วข้อมูลมันมีอยู่ในเกม เขียนไว้เองแหละ ในเกมมันเขียนไว้เลย วิธีการที่เราจะได้แต้ม support กลับมานั้นมีอยู่ สอง วิธีเท่านั้นครับ ในเกมนี้ หนึ่ง ก็คือโจมตีต่อเนื่องจำได้ไหมโจมตีต่อเนื่องคืออะไร ที่มีเวลา stun มอนแล้วเลือกซ้ายขวา ฉันถึงบอกว่าตัว stun น่ะมันสำคัญ เพราะว่าไม่งั้นน่ะแต้มนี้มันจะหมด ถ้าเราไม่มีตัว stun น่ะเราต้อง stun มอนให้ติดโจมตีต่อเนื่อง เพื่อที่เราจะได้มีแต้มใช้อืมประมาณนั้น การที่เราใช้โจมตีต่อเนื่อง หนึ่ง ครั้งจะได้ หนึ่ง แต้ม อ่ะลอง หนึ่ง ครั้ง หนึ่ง แต้ม อีก หนึ่ง ครั้งอีก หนึ่ง แต้ม อ่ะเนี่ยเราจะเห็นว่ามันขึ้นมา สองก้อนเนาะ กับอีกวิธีหนึ่งครับ วิธีสุดท้ายที่ทำได้คือ ulti ปั๊บ ได้ สาม ก้อน อ่ะเมื่อกี้มี สองใช่ไหมกด ulti ไปเป็น ห้า ก้อน แต่มันจะมีตัวละครบางตัวครับ ไม่ใช่บางตัว ตอนนี้ที่เห็นมีตัวเดียว ซึ่งฉันเดาว่ามันน่าจะเป็นคุณสมบัติพิเศษของตัวละครสายป้องกัน ultimate ของเบนน่ะที่เป็นสายป้องกันอ่ะ ถ้ากดปุ๊บจะได้แต้ม support หก แต้มครับ ก็คือจากศูนย์เป็นเต็มหลอด ulti ของแต่ละตำแหน่งจะมีเอกลักษณ์ของมันเอง ulti ของตัวโจมตีรุนแรงจะเป็น ulti ที่มีพลังโจมตีสูงที่สุด ulti ของตัวธาตุผิดปกติก็คือ damage สูง แต่ว่าจะเน้นเรื่อง damage ธาตุเยอะมากๆ ถ้าเรากด ulti ที่ตัว stun กดตอนที่บอสยังไม่ stun อ่ะ แบบหลอดศูนย์อ่ะ กดทีเดียวคือ stun ร้อยแน่นอน คือถ้ามอนมันไม่เวอร์เกินไป ถ้ามันพอๆกับเรานะ stun ร้อยแน่นอน ขออนุญาตใช้คำว่าหลอด des เลยแล้วกัน ทุกคนจะได้เข้าใจตรงกัน ถ้าเป็นตัวสายป้องกันก็จะเพิ่ม des สูงเหมือนกัน แต่ในขณะเดียวกันจะทำให้เราได้แต้ม support เพิ่มขึ้นอีก สาม แต้ม จากเดิมกด ulti ได้ สาม บวก สาม ไปก็เป็น หก แต้ม ตอนนี้ตัวป้องกันมีตัวเดียวที่ที่ได้ลองนะก็คือเบน สุดท้าย support support เนี่ยจะเป็นการแจกพลังงานให้กับตัวถัดไป คือพอเรากดปุ๊บ มันจะแจกพลังงานให้กับตัวถัดไป ก็คือไอหลอดที่เอาไว้กดสกิล อี เอ็กซ์ อะแล้วก็สามารถเรียกมาอ่ะเดี๋ยวลองเดี๋ยวลอง ตัวอย่าง ulti ตัว support เนาะ กดปุ๊บ ให้พลังงานตัวตัดภัยแล้วก็มันจะติด assist เนี่ยเรียกมาได้เป็น support รวดเร็วครับแหละแล้วก็ได้พลังงาน ประมาณนั้นซึ่งฉันว่ามันมันก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ คือสรุปคือที่แนะนำให้ใช้ก็คือหลังจาก stun มอนแล้วก็กด ulti ตัว ดี พี เอส แค่นั้นแหละแรงสุดละอืมคุ้มสุดละ ทุกคนก็น่าจะเข้าใจแล้วนะว่าแต่ละเคสเกิดยังไงเดี๋ยวต้องสรุปนิดนึง สิ่งที่คนน่าจะงงที่สุดถ้าว่าโจมตีปกติไม่มีใครงงผ่าน skill พิเศษอ่านเอาเองไม่น่าจะมีใครงงเนาะมีพลังงานก็ติดเป็นสีไอ้สีม่วงๆเนี่ยคือถ้าไม่มีพลังงานเป็นสีขาวผ่านหลบหลีก ก็คือ หลบพุ่งโจมตีก็คือหลบแล้วตี ถ้ากดหลบตอนที่มีแสงเตือน แล้วเรากดตีจะเป็นหลบหลีกสวนกลับ ที่คนจะงงมากที่สุดคือตรงนี้ skill support เพราะว่าตอนแรกฉันมาอ่านงงจัด ซัพพอร์ตอย่างรวดเร็วคืออะไรวะ ซัพพอร์ตตั้งรับคืออะไรวะ ซัพพอร์ตจู่โจมคืออะไรวะ อืมสรุป ซัพพอร์ตรวดเร็วก็คือ สอง กรณีเท่านั้น หนึ่ง คือเพื่อนล้มแล้วมันขึ้น assist อะไอปุ่มสลับตัว อันนั้นคือซัพพอร์ตรวดเร็ว กับเคสที่ สอง ก็คือตัวที่เป็นตัวซัพพอร์ตใช้ skill บางอย่าง แล้วมันไปเรียกเพื่อนมาช่วยแล้วมันก็จะขึ้นตรงไอ้ปุ่มเปลี่ยนตัวว่าให้ assist เรียกเพื่อนคนนี้มาช่วยสิประมาณนั้นนี่คือ สอง กรณีที่จะเกิดซัพพอร์ตรวดเร็วซัพพอร์ตตั้งรับก็คือพอศัตรูมีแสงสีเหลือง แล้วเรากดเปลี่ยนตัวมันจะ parry นี่คือซัพพอร์ตตั้งรับ แต่มันจะไม่มีอะไรนะซัพพอร์ตตั้งรับมันก็แค่ป้องกันการโจมตีของศัตรูแล้วก็ สะสม daze ปริมาณมากก็คือไอ้ค่าไอ้ค่าหลอดใต้เลือดมอนอะที่ทำให้ติด stun อะมันจะเพิ่มขึ้นเยอะมากถ้าเรา parry อาจจะใช้มากกว่า หนึ่ง แต้ม support ในกรณีใช้ซัพพอร์ตตั้งรับครับซัพพอร์ตจู่โจมก็คือหลังจากที่เราซัพพอร์ตตั้งรับไปแล้วอะปั้ง แล้วเรากดตีมันจะเป็นซัพพอร์ตจู่โจม skill ต่อเนื่องก็คือหลังจากที่หลอด daze ของ monster เต็ม ร้อย แล้ว แล้วเราใช้ตีที่มันแบบที่มันเป็นท่าเฉพาะของมันอะตีที่มันแบบตุ้มตามนิดนึงอะรุนแรงนิดนึงอะมันจะทำให้เราเข้าสู่สถานะ skill ต่อเนื่อง ก็คือจะมีซ้ายขวาให้เราเลือก อืมเราก็เลือกดีๆ แต่ถ้าให้แนะนำถ้ามี support มันจะมีวิธีการเล่นอยู่ สอง แบบก็คือการที่เราตีมอนที่เป็นมอนอ่อน ก็คือมอนอ่อนอะ stun มันพวกตัวธรรมดา พอ stun เสร็จปุ๊บ เนี่ยมันเรียกมาได้ตัวหนึ่งเรียก support ครับ พอเรียก support เสร็จปุ๊บอะเราจะเรียกอีกตัวหนึ่งมาได้เนี่ย มันจะเป็นการส่ง buff support ส่วนมากมันจะเป็นแบบส่ง buff ส่งพลังงาน เพิ่มพลังโจมตีให้ตัวต่อไป ซึ่งการ support รวดเร็วก็นับว่าเป็นการส่งพลังเช่นเดียวกัน ฉะนั้นถ้าเป็นมอนระดับล่างอ่ะพวกลูกกระจอกอ่ะเรียก support ออกมาเถอะครับ แล้วใช้ support รวดเร็วเพื่อเรียกอีกตัวหนึ่งมา มันจะโอน buff ไปให้ แต่ถ้าเป็นมอนระดับสูงขึ้น อ่ะปั๊บตันใช่ไหมปึ๊บ อันนี้จะเป็นมอนระดับใหญ่ เอา damage ออกมาก่อน ปั๊บ มันจะมีอีกทีหนึ่งเอาอันนี้ออกมา support รวดเร็ว อ่า อันนี้คือได้ สอง ครั้ง แต่มันจะมีบอสที่แบบเป็นตัวใหญ่จัดๆที่มันแบบ ตัวพวกตัวใหญ่มากๆอ่ะ มันจะติด support สามครั้ง ก็ลองเรียงลำดับดู ถ้าจะเอาคุ้มที่สุดเท่าที่ลอง test มา มันต้องปิดด้วยตัว support พอปิดด้วยตัว support ปุ๊บ เราจะเรียกตัว damage มาด้วยการใช้ support รวดเร็วไอ้ที่ขึ้น assist เมื่อกี้เออแล้วมันจะเป็นการส่ง buff เพื่อทำ damage สูงสุด ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องการออกท่าในเกมนี้ถ้าเราออกท่าไปแล้วแล้วเราเปลี่ยนตัวท่าจะยังออกต่อไปครับ แค่บอกให้รู้เฉยๆว่าในขณะที่ตัวละครกำลังออกท่าแล้วเรากดเปลี่ยนตัวเปลี่ยนได้ครับ แล้วท่าก็ไม่หยุดด้วยท่าที่เราออกมันจะถูกใช้ต่อไปพวก skill ไอไอ skill ตัว E ทั้งหลายอะเนี่ยเออไอ skill พวกเนี้ยคือถ้าเรากดไปแล้วแล้วเราเปลี่ยนตัวปุ๊บมันก็จะมันก็จะใช้จนจบอะปล่อยปุ๊บ
Billy, go do some repairs.
เนี่ยมันก็จะยิงประมาณนั้นก็ไปลองปรับใช้ดู มันจะมีบางตัวที่พอมันออกท่าปุ๊บอะท่ามัน action มันนานอะอ่ะอันนี้จะเป็น comp เต็ม เดี๋ยวให้ดูว่ามันมีประโยชน์ยังไงแอนิเมชันเมื่อกี้ที่บอกอะไม่ได้ปั้นมาตันโคตรช้าเลย
Sokaku is here!
สวย
I'm scissors, you're paper.
อ่ะ อันเนี้ยมันสองครั้ง อ่ะ เดี๋ยวเราสลับ sequence นิดนึง เมื่อกี้เราเรียกโซคาคุออกมาก่อน support ใช่ป่ะ แล้วเราก็เรียกตัว damage มาเป็นตัวสุดท้ายมันไม่ค่อย work อ่ะ เดี๋ยวดูนี่นะ ปั๊บ เราเปลี่ยนเป็นเรียก damage มาก่อน อย่างนี้ปึ๊บ เรียก support ออกมาต่อ ปั๊บ แล้วดูนะ อย่าเพิ่งเรียกครับ ตีก่อน ปึ๊บ หมุน เป็น support รวดเร็ว อันนี้คือน่าจะแรงสุดแล้วเท่าที่ลองเนาะ คือคือโซคาคุอะหลังจากที่มันแฟกเสร็จอะมันสามารถจะปั่นต่อได้ครับ ซึ่งไอที่บอกไปเมื่อกี้ว่าตัวละครจะออกท่าจนจบ ถ้าเรากดเปลี่ยนตัว มันใช้กับท่าแบบนี้แล้วมันคุ้ม เนี่ย ถ้าเรากดตีปุ๊บ เราเปลี่ยน เห็นไหมมันปั่นจนจบเลย คือถ้าอยากให้คลิปนี้มันเป็นแค่ตำรา basic combat แต่ว่าที่พูดไปคือมาทั้งเรื่องธาตุมาทั้งจัด comp มันโอ้อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย เอางี้สรุปง่ายๆเลยนะ ถ้าเป็นมอนกระหลงโป้งอะแบบเลเวลน้อยๆเราตีแป๊บเดียวตายอะก็ไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรเลยที่พูดมาทั้งหมดเมื่อกี้สตง stun ช่างมัน ถ้าเป็นกรณีแบบมอนถือก็แค่สลับ sequence stun ก่อน เอาตัว stun มา build impact เยอะๆเพิ่ม def ให้มันติด stun ติดโจมตีต่อเนื่องแล้ว damage จะพุ่งขึ้นมาก ปิดโจมตีต่อเนื่องด้วยตัว support เรียกใช้ support รวดเร็วเอาตัว ดี พี เอส ออกมาเพื่อส่ง buff จบ โคตรยาวคลิปนี้แต่ว่าเดี๋ยวรอบหน้าจะพยายามตบข้อมูลมาให้มันสั้นกว่านี้ให้มันน้อยกว่านี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกที่ทำเนาะสำหรับฉันใส่ข้อมูลเยอะไปนิดนึงก็ขออภัยด้วยแล้วกัน แล้วก็สำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วนะ ถ้ายังไม่กด sub ก็รบกวนกด sub ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิป ซี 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 Zenless Zone Zero ออกมาเรื่อยๆยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย